สวัสดีครับไฟต์คลาสสิกครับรายการที่จะนำเอาศึกมวยโลกแห่งความทรงจำในอดีตกลับมารำลึกความมันและความคลาสสิกกันอีกครั้งทุกวันพุธทางเพจกีฬาเดลินิวส์นะครับ สัปดาห์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ 28 ปีที่แล้วครับวันที่ 1 มีนาคมปี 1992 ครับ ศึกมวยป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทของ WBC นะครับ นี่คือผู้ท้าชิงในวันนั้นครับ เป็นขวัญใจของแฟนมวยจากแดนจิงโจ้ครับ แฟนมวยเมืองไทยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ เจฟ เฟเนกครับ เจ้าจิงโจ้มหาภัยครับวันนั้นขึ้นเวทีในฐานะผู้ท้าชิงนะครับ ส่วนเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกครับนี่ครับ เจ้าของฉายาพยัคฆ์ร้ายแห่งกาฬทวีปครับ แหม พอแนะนำตัวนี่ก็โห่กันเกลียวครับเพราะว่าวันนั้นนี่ชกกันในบ้านของเฟเนกนะครับที่กรุงเมลเบิร์นที่นครเมลเบิร์นนะครับประเทศออสเตรเลีย เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกนะครับก็คืออาซูมาเนลสันครับยอดมวยจาก กรุงอักราประเทศกาน่าครับ
Leaking through the canvas. There are at least
วันนั้นชกกันที่ปรินซ์ พาร์คฟุตบอลกราวด์นะครับในนครเมลเบิร์นนะครับยกที่ 1 เริ่มนะครับ
just shaking his head, looking at the rain coming through the top here.
วันนั้นนี่แหม
It's formed three puddles.
สภาพอากาศในเมลเบิร์นนี่ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับ แฟนมวยกระนั้นนี่แฟนมวยยังแห่กันเข้าไปเชียร์เฟเนกนี่เกือบ 40,000 คนนะครับในสนามวันนั้นนี่ ต้องเรียกว่าเป็นมวยแม่เหล็กขวัญใจชาวออสซี่อย่างแท้จริงนะครับเฟเนก อยู่ในกางเกงสีดำครับโดนขวาไปหมัดหนึ่งแล้วนี่คือการชกไฟท์ที่ 2 ของทั้งคู่นะครับ ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วครับเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนปี 1991 นะครับหรือว่า ราวๆ 8 เดือนก่อนหน้านี้ครับ เฟเนกก้าวขึ้นชิงตำแหน่งแชมป์โลกจากอาซูมาเนลสัน ที่มิราจโฮเทลครับในลาสเวกัสรายการเดียวกับไมค์ไทสันต่อยกับเรเซอร์รูดด็อกไฟท์ 2นั่นแหละครับ ปรากฏว่าเสมอกันไปแบบค้านสายตานะครับ หลายคนแฟนมวยนี่มองว่าแหมวันนั้นเฟเนกได้น้ำได้เนื้อกว่าครับน่าจะเป็นฝ่ายชนะ เพราะฉะนั้นนี่ไฟแก้มือก็เลย ทางทีมงานของเฟเนกครับก็เลยดึงไปต่อยกันที่เมลเบิร์นครับ ดูครับเฟเนกนี่เป็นประเภท หายใจลดต้นคอทะเลาะไม่เลิกอยู่แล้วครับเอาละครับยิงขวา ส่วนอาซูมาเนลสันนี่ พิษสงรอบตัวครับเหนียวแน่นครับ ขยับเข้าไปครับเนลสัน กระแทกแยบ ยิงขวา ตัดลำตัวครับ
Keep an eye on
ไฟแรกนี่เจอเฟเนก เดินบี้ไม่ให้หายใจเกือบไปนะครับเจียนไปเจียนอยู่นะครับเนลสัน
Pressure.
แต่ว่าสุดท้ายในคะแนนออกเสมอครับ
Nelson, a skillful boxer as well as ferocious puncher,
เรียกว่า แฟนมวยงงกันทั้งโลกครับ ผู้ตัดสินวันนั้นเป็นอาร์
punishing fighter,
เธอร์เมเคนเต้นะครับ
similar to Julio Cesar Chavez. He likes to accumulate.
เอายิงขวาหมัดนี้โอ้โหหล่นเลยครับเฟเนก
Right hand we talked about.
โอ้ไม่ทันไรเลยครับแค่ยกแรกเท่านั้นเองครับนี่โดนเต็มๆเลยนะครับลุกขึ้นมานี่
He's never been
ตายังลอยๆอยู่เลยครับเอาละครับนับ8ไปแล้วครับเนลสันเอาละครับ ดูครับเฟเนกนี่เป็นนับที่2ในชีวิตเท่านั้นเองนะครับ ที่เฟเนกโดนนะครับนับแรกนี่ถ้าจำกันได้ครับก็คือไฟท์ที่เขาชกกับสามารถพยัคฆ์อรุณนั่นแหละครับ โดนสามารถ ต่อยลงไปก้นจำเบ้านับในยกที่1นะครับ นี่คือนับที่2ครับ โดนขวาของเนลสันเข้าไปเต็มที่เลยครับ
He'll let Fenech get crazy, and then he'll nail him again.
แต่ว่าดูเหมือนจะฟื้นเอาโดนซ้ายไปอีกหมัดหนึ่งครับเฟนิก
By Azumah Nelson,
เนลสันนี่
boxer.
ทรงมวยหลักเหลี่ยมนี่ดูครับ แน่นจริงๆครับอัปเปอร์คัตและยิงขวา เฟนิกต้องระวังแล้วครับ
He met the first. It was just a perfect right hand.
วันนั้นนี่เรียกว่าเป็นเสือเฒ่าก็ว่าได้นะครับเนลสันนี่33แล้วนะครับอายุวันนั้น ส่วนเฟนิกวันนั้นนี่26ครับ
And Nelson continues to
ยิงขวาโต้ไปหมัดหนึ่ง ดูแฟนมวยออสเตรเลียข้างล่างนี่ใส่เสื้อกันฝนกันเป็นแถวเลยครับ
the champion, Azumah Nelson.
หมดยกที่1ครับ ยกแรกก็โดนซะแล้วดูภาพช้ากันอีกทีครับ
Just a perfectly landed right hand.
ยิงขวาทะลุกาดเลยครับเต็มจะงอยคางเลยครับ สุดขาหมัดเลยครับเฟนิก
I mean by Fenech.
ดูครับ
He's setting him up with a right jab.
นี่ครับ ลอดกาดเข้ามาเลยครับ
His boxing
กระแทกแยบซ้ายเบิกทาง2หมัดนะครับแล้วยิงขวาตรง ยกที่2ครับดูกันต่อ ยกแรกโดนนับไปแล้วนะครับเฟนิก
Time in his illustrious career in the first round here by
ยิงขวาตัดขวาซ้ายลำตัวครับเนลสันดูต้องดูครับเกมคู่นี้นี่แหม
Much harder.
เกจิมวยโลกเขาก็ว่ากันว่าถ้าถึงท้ายๆแล้วจะเป็นโอกาสของเฟนิกเลยครับ ก็เป็นประเภทปอดใหญ่อยู่แล้วครับ
Champions. He doesn't get
มาตีนปลายครับแต่ว่าแหมต้นๆต้องระวังหน่อยครับ
box him, does Azumah
เนลสันนี่ เคี่ยวเล็บพิษสงรอบตัวครับ
Waiting for his superior boxing
กระแทกแยบ
to give him the advantage, as it did in that first round knockdown, giving him a 10-8 round.
ผ่านมวยระดับแนวหน้าของโลกมาเรียกว่านับไม่ถ้วนนะครับอาซูมาเนลสันนี่
His only losses to
ระดับซันวาดอร์ซานเชสวิลเฟโดโกเมสนี่เจอมาหมดแล้วครับ
He's looking to prove something here.
หรือแม้กระทั่ง เพอร์เนลวิเทเกอร์นะครับสุดยอดฝีมือในยุคเดียวกันนี่เขาก็เคยข้ามรุ่นไป ชิงแชมป์ ท้าชิงแชมป์ไลท์เวทมาแล้วนะครับแต่ว่าแพ้คะแนนวิเทเกอร์ขาดลอยครับ
That would happen to him, and he is
ก็เป็นแชมป์โลก2รุ่นนะครับสำหรับอาซูมาเนลสัน เฟเธอร์เวทแล้วก็ซูเปอร์เฟเธอร์เวทนี่แหละครับ
to the ropes in this fight.
ส่วนเฟเนกนี่แชมป์โลก 3 รุ่นนะครับไล่มาตั้งแต่แบนตัมเวท ซูเปอร์แบนตัมเวทนะครับซึ่งชิงได้จากสามารถพยัคฆ์อรุณของเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็เป็นแชมป์โลกเฟเธอร์เวทอีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่กำลังไล่ล่าแชมป์โลกรุ่นที่ 4 ครับ ยิง 1-2 ครับ ดูครับพยายามจะเริ่มจะเบียดครับ โดนซ้าย ขวาอีกหมัดหนึ่ง ดูเฟเนกล้วงลำตัวเป็นการใหญ่ เริ่มติดเครื่องแล้วครับเฟเนก ไฟแรกนี่เรียกว่าเกาะติดเลยครับดันเนลสันติดเชือก แล้วก็รัวหมัดนี่โอ้ทำเอาเนลสันไปไม่เป็นครับ บวกกัน
Being controlled by that left jab of Azumah Nelson. Watch that jab. Just keep
แหมแย็บซ้ายนี่ทำงานดีเหลือเกินครับเนลสันไฟนี้เอาโดนขวาเฟเนกไปหมัดหนึ่ง
his attack in place.
ดูครับ
Fenech not having the success
ออกหมัดไม่หยุดนะครับเฟเนกนี่
because of the left jab of Azumah Nelson.
ขยับเข้าไปครับเนลสัน ยัง ยิงขวาถาก ต่อยขวาอีกหมัดเอาเอียงครับเอาหล่นเลยครับโอ้โห ขวาหมัดเมื่อสักครู่นะครับ ลุกขึ้นมานี่ขายังปัดอยู่เลยครับอาเธอร์ไมเกเต้นับครับ โอ้2 ยก 2 นับไปแล้วครับเฟเนก โอ้โหที่แฟนมวยออสเตรเลียนี่ก็ช็อกเหมือนกันนะครับเพราะว่าแม่ ก่อนหน้านี้นี่
That was a delayed reaction
ชกมา27 ไฟนี่เฟเนกโดนนับครั้งเดียวนะครับนี่คือไฟที่28ปรากฏว่า2 ยกนี่โดนไปยกละนับแล้วครับ โอ้โหเรียกว่าเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับก่อนการชกนี่เฟเนกถูกวางตัวให้เป็นต่ออยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่า แหมหนุ่มแน่นกว่าแข็งแรงกว่าไฟแรกก็ต่อยได้ดีกว่าครับแถมไฟนี้นี่ชกในบ้านอีกต่างหากนะครับ
And there goes the right hand.
ดูครับภาพช้า
2, 3, and the right hand again.
ขวาแหมกึ่งๆจะโดนต้นคอด้วยซ้ำนะครับ
Now this one was a punch that
แต่ว่าไม่ได้โดนจุดโฟกัสเท่าไหร่ครับแต่ว่าเฟเนกมีอาการครับแล้วก็ขาปัดร่วงลงไปครับเอาละครับ ยกที่3
There are wet spots with rain dripping
กำหนด12 ยกนะครับมวยคู่นี้
Hard left by Azumah
สถานการณ์ของเฟเนก2 ยกแรกนี่ไม่ดีซะเลยครับ
WBC Super Featherweight Championship fight. Azumah Nelson right now teaching the young
เอาคืนนะครับพยายามจะ เบียดเพื่อเรียกคะแนนคืนเลยครับเฟเนก
Father versus son.
อัปคัต ดูเนลสันนี่เหนียวครับประเภทที่ว่า จะมาต่อยเปาะสองเปาะหล่นไม่มีแล้วครับ
And the elbows.
กว่าจะแพ้ได้นี่ต้องดวลกันเอาแล้วครับ 1-2 เฟเนกโดนเข้าไปอีกแล้วครับ
Azumah Nelson.
ขวาบนซ้ายลำตัวอัปคัตเฟเนกลำบากเลยครับโอ้โหยกที่3
Fighting back off the ropes, but notice it's Fenech
ชุดใหญ่เลยครับ
not Azumah
ยิงขวาโอ้โหเฉียวไปนิดเดียวขวาอีกหมัดหนึ่ง เอาละครับพลิกออกมาได้เฟเนกรัวครับ แฟนมวยออสเตรเลียเชียร์กันใหญ่
This crowd comes to life as Azumah Nelson looked at the referee,
เฟเนก นี่คือ แท็กติกที่เฟเนกใช้ในไฟต์แรกเลยครับดันเนลสันติดเชือกแล้วก็ ยืน ดวลกำปั้นกันอยู่ตรงนี้นะครับ
And again,
ซึ่งค่อนข้างจะได้ผลนะครับจากไฟต์แรกไฟต์นี้ต้องดูครับ
from there if he wants to, he chooses to stay there.
ขวาเอาละครับเนลสันก็โต้ครับ ดูครับอยู่กันตรงนี้แหละครับเฟเนกไม่ให้ออกไปไหนครับอัปเปอร์คัต 1-2 เนลสันก็งัดอัปเปอร์คัตโต้ เอาละครับนี่ จะเป็นนาทีทองของเฟเนกแล้วครับแหมเกจิมวยโลกว่ากันอย่างนั้น แต่ชกในสไตล์แบบนี้นะครับร่างกายแข็งแรงแข็งแกร่งกว่าแล้วครับเอาละครับโดนซ้ายเนลสันไปหมัดนึง
From Azumah Nelson,
แหมต้องระวังอย่างนี้ครับฮุกซ้ายหน้าของเนลสันนี่
Uppercut by
เรียกว่าโดนเข้าจุดโฟกัสนี่มีโอกาสหล่นได้นะครับ เนลสันนี่สถิติน็อกเอาท์ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับก่อนหน้านี้ สถิติก่อนชกไฟต์นี้นี่ชนะ33แพ้2เสมอ1นะครับน็อกถึง24แพ้2ครั้งนี่ก็คือการแพ้ซาวาดอร์ซานเชสแล้วก็แพ้เพอร์เนลวิเทเกอร์เท่านั้นนะครับ ก็เป็นระดับยอดมวยทั้งคู่ครับ ส่วนเฟเนกนี่ชนะมา26ครับเสมอ1ครับก็คือเสมอกับเนลสันนี่แหละครับยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับเอาแล้วครับชุดใหญ่แล้วครับเฟเนกรัวเข้าไปครับ นี่ยืนอยู่ตรงนี้กันมานาทีกว่าแล้วครับไม่ไปไหนเลยครับ เฟเนก ตัดลำตัว
Trap here.
ชวนทะเลาะแล้วครับเฟเนกตอนนี้
Very brave, and then come those hard uppercuts and winging hooks.
เนลสันก็โต้ครับ
Azuma's fresh. He can take it here, and he can gamble.
อัปเปอร์คัต แหมนี่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับเฟเนกนี่ถ้าเนลสันไม่หมดแล้วก็ยุ่งแน่ครับ แต่ขณะเดียวกันนี่ถ้าเนลสันโหยเมื่อไหร่นี่ก็จะเป็นวินาทีของเฟเนกแล้วครับบวกกันโอ้โห เอาแล้วเอาไม่ตีเข่าเลย <laughs> เฟเนก มันเคี้ยวเลยโอ้โหมีตีเข่าแถมไปด้วยครับ แหมดูครับ คู่นี้นี่ ก่อนชกนี่ก็บลัฟกันไปบลัฟกันมานะครับเพราะว่าแหมเฟเนกนี่ก็แค้นเหลือเกินครับ มองว่าไฟแรกนี่ตัวเองโดนปล้นชัยชนะนะครับ
And there seems to be a little problem with the right eye.
แหมมีแทงเข่าแถมด้วยครับแหมมันเคี้ยวครับเฟเนกปลายยกที่แล้ว ยกที่4ครับว่ากันต่อ
By cornerman and cutman Johnny Lewis to keep him going.
ยิงขวาลำตัว ระหว่างยกนี่ช่วงพักยกนี่ทีมงานเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอา ผ้าผืนใหญ่ๆนะครับมาซับน้ำบนพื้นเวทีนะครับเพราะว่าฝนตกลงมาตลอดนะครับ
Used to these circumstances.
ยิงขวาเอา
It was obvious that Mercante
พยายามจะเบียดแล้วครับแต่ดันเนลสันเข้าเชือกได้แล้วครับนี่ก็จะเข้าทางแล้วครับแต่ว่านี่ครับเนลสัน
Bear in mind with
ชิงจังหวะเดินขู่ซะเลยครับยกนี้
16 when this
โดนขวาไปหมัดหนึ่ง
Arthur Mercante known for letting
เดินหน้าสวมหมวกกันน็อกเข้าหาเลยครับเนลสัน
very strict disciplinarian.
แหมแยบซ้ายหน้าแกกระแทกดีจริงๆครับ อัปเปอร์คัต เฟเนกนี่ อยู่วงนอกนี่ ไม่ได้เปรียบแน่แล้วครับ อ้าวแหมมีหัวชนกันนิดหน่อยครับเฟเนกเช็คเลยครับว่าแตกหรือเปล่า โดนขวาไปอีกหมัดหนึ่ง อัปเปอร์คัตอีกหมัดหนึ่งเอา เฟเนกไฟนี้นี่โดนเข้าไปมีเอียงวูบวาบนะครับ
He's not going to have the better of it. He needs to brawl and maul, and he needs to be
เนลสันนี่ ตาจ้องเขม็งเลยครับไม่ ออกมั่วซั่วเลยครับเล็งเอาเน้นๆเลยครับ
to let him do that.
ถ้าเฟเนกไม่เบียดนี่อยู่ทรงนี้นี่แหมกินเนลสันยากหน่อยครับเอาเลยครับฮุกซ้าย โดนซ้ายคืนขวาอีกหมัดหนึ่ง พยายามจะโยกแล้วมุดเข้าวงในให้ได้นะครับเฟเนก ยิงขวา พยายามจะผ่อนลงมาหน่อยแล้วครับยกนี้เฟเนกแต่ว่าแหมยังออกหมัดเรื่อยๆนะครับต่อยไม่หยุด ฮุกซ้ายผิดครับเนลสัน ก้มหลบได้นิดเดียวครับเฟเนก คู่นี้นี่จริงๆมีไฟท์3ด้วยนะครับ แต่ไฟท์ที่3นี่กว่าจะมานี่รอถึงปี 2008 นะครับ เรียกว่าจริงๆนี่แขวนนวมไปคนละหลายปีแล้วครับแต่ว่ามา เรียกว่า เป็นคู่อริตลอดกาลอีกคู่หนึ่งของวงการมวยโลกครับมีไฟท์ที่3เมื่อปี 2008 นะครับ ตอนนั้นเฟเนกนี่43แล้วนะครับส่วนเนลสันนี่49ครับ ปรากฏว่าเฟเนกชนะคะแนนไปนะครับ แต่ว่าไฟท์ที่2นี่จะจบยังไงเนี่ยมาดูกันครับ วันนั้นเนี่ย ถ้าแฟนมวยเมืองไทยจำได้มีถ่ายทอดสดกลับมาบ้านเราด้วยนะครับ ยกที่5ครับว่ากันต่อ กำหนด12ยกครับมวยชิงตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับของ WBC อาซูมาเนลสันกางเกงสีขาวนะครับเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกกับผู้ท้าชิงครับเจฟเฟเนก ไฟล้างตาครับหลังจากเสมอกันมาแบบค้านสายตาไฟแรกโอ้โหขว้างฮุกซ้ายมา ขวาครับ เดี๋ยวครับเฟเนกอยู่วงนอกลำบากแน่ครับ จังหวะฝีมือเป็นรองครับ เนลสันยิงขวาเฟเนก นี่ครับติดชึงวงนอกนี่เฟเนกเข้าไม่ติดเลยครับ อัปเปอร์คัตซ้ายยิงขวาเอาโหแล้วครับเอียงเลยครับเฟเนกโดนอัปเปอร์คัตขวาอีกหมัดหนึ่ง พยายามจะโต้ครับ ดูครับเนลสันนี่แล้วนาทีทองของแกเดี๋ยวต้องดูครับว่าแม่ต่อยเฟเนกออกอาการแล้วจะตามได้ขนาดไหนครับ
Azumah taking his time, not
เดี๋ยวดูไม่รีบไม่ร้อนนะครับนี่เมื่อสักครู่นี่ขวาเต็มๆนี่เฟเนก ผงะไปเลยครับ แต่ว่าดูครับไม่รีบร้อนครับมวยนี่กล่ำประสบการณ์นะครับ เอาครับโดนซ้ายขวาของเฟเนกเข้าไป ดูครับ ก็ เนลสันนี่พยายามจะคุมเลยครับเพราะว่า ดูจากคะแนนแล้วน่าจะค่อนข้างนำทีเดียวครับเพราะว่า2ยกแรกนี่ยกละนับไปแล้วครับ
Punches are landing on those high gloves
ยกละนับนี่เท่ากับ4 แต้มเลยนะครับยกละ 18 ถ้า 2นับในยกเดียวนี่ยัง17นะครับแค่3คะแนน
of Azumah Nelson, not coming near landing for points. It's Azumah Nelson sticking the jab, trying to set himself up for the right but a sweeping left hook by Fenech.
เอาละครับเฟเนกยิง 1-2 แต่ว่าถึงตรงนี้นี่เนล สันก็มองว่า แหมคะแนนตัวเองตุนไว้เยอะแล้วครับแล้วก็
There's no question that this is not Fenech's fight.
3 4 5นี่
There's no question he's
ก็ไม่ได้เสียอะไรเท่าไหร่นะครับ
the ropes. He's got to
บางยกชนะด้วย ซ้ำนะครับก็พยายาม
charge forward. He's not doing that yet.
จะคุมแล้วครับตอนนี้
I'm surprised his corner hadn't sent him forth.
อัปคัต กระแทกแยบครับเฟเนกเองก็เข้าไม่ติดนะครับเนี่ย
Fenech continues to look confused.
ต่อยไม่ได้ในเกมของตัว เองเลยครับ
He cannot out-jab Azumah Nelson. What's happening.
บวกกัน
He keeps getting hit with the right hand off that jab.
เอาละครับยิงขวา
The crowd reacting, but
เฟเนก นี่
Azumah Nelson did. He just
ชนะ 26 น็อก 19 นะครับต้องถือว่าไม่ธรรมดาครับเอาละครับได้ไปชุด ใหญ่
right hand by Jeff Fenech got the attention of Azumah Nelson. And that was the first good, strong punch that Fenech has landed cleanly.
เห็น ประเภทที่ต่อย
I mean cleanly, driving
ถ้าได้จังหวะแล้ว คู่ ต่อสู้ไม่ให้หายใจหายคอแล้วครับ
Azumah Nelson back into the ropes, which is exactly where Fenech wants it.
ต่อยไม่หยุดนะครับ
Arthur Mercante
ลักษณะตะเภาเดียวกับแซมสันบ้าน
steps between.
เราเลยครับ
Wild left by Nelson. He wants to end this.
เอาละครับ
A straight right by Nelson.
เนลสันยิง 1-2 สกัด
There goes the mouthpiece of Jeff Fenech.
นี่ขวาเมื่อสักครู่นี่ฟันยางกระเด็นไปแล้วนะครับเฟเนก
That could mean fatigue.
หมดยก
In this fight, and
ดูครับ
great will be the lamenting of this crowd if this scoring is anywhere near what I have.
แฟนบอลแฟนมวยออสเตรเลียวันนั้นแน่นจริงๆนะครับที่ปรินซ์ปาร์ค
This is a very worried crowd here in Melbourne, Australia.
ฟุตบอล กราวด์นะครับ
Round 6 for the WBC Super Featherweight Championship.
ยกที่6 ครับดูกันต่อ
Azumah Nelson in the white trunks, Jeff Fenech, the challenger, in the black.
ยกที่ผ่าน มานี่โอ้โหคะแนนเนลสันน่าจะนำไปพอสมควรนะ ครับ
In the corner, he was told just as
แต่อย่างที่เรียนนะครับว่าเกจิ
jab going, he wants
มวยโลกวันนั้นก็ว่ากันว่าแหมครึ่งทางหลังนี่
smart,
จะเป็น
seeing what I'm seeing.
ดินแดนของเจฟเฟเนกเขาแล้วครับ
That left jab is controlling
เพราะฉะนั้นต้องดูครับ
Jeff Fenech. And in Fenech's corner, they have to be saying, push this guy, pull this guy, make him go to the corner with him, make him go to the ropes.
นี่กำลัง จะ ผ่านครึ่งทางเลยครับยก ที่ 6 แล้ว แต่ว่าแหม ที่ผ่านมา5ยกนี่ก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับยังไม่ชัดเจนนะครับสำหรับเฟเนก แยกออกไปครับเมเคนเต้ กว้างขวามา
A roundhouse right by Jeff Fenech that sailed away.
นี่ครับพยายามจะติดตัวเลยครับไม่ ให้หายใจ
Sailed away and leaving him open
ครับ รัวครับเฟเนก
right.
<laughs> ยิงขวา
And now another furious exchange, but no punches being landed.
อัปคัต ไม่ คู่นี้นี่ในภายหลังนี่ก็เข้า Hall of Fame ทั้งคู่นะครับ ต้องเรียกว่าเป็นยอดมวยชั้นนำของโลกทั้งคู่เลยครับว่ากันอย่างนั้น
Casual, as if he knows he's
เฟเน็กในยุคหลังนี่ก็
doesn't need to do much more.
มาเป็นเทรนเนอร์ให้กับมวยดังๆหลายคนนะครับ
Will be at him until 12
ทั้งวิกดาชิเนียนนะครับหรือว่าที่คุ้นๆกันไงก็เคย train ให้กับไมค์ไทสันอยู่ช่วงหนึ่งนะครับในช่วงท้ายของอาชีพนักมวยของไมค์ไทสันนั่นแหละครับ เคยพามวยมาชกเมืองไทยหลายครั้งนะครับเจฟเฟเน็ก เคยพา นาเดลฮุสเซนนะครับมาชิงแชมป์โลกกับพงศักดิ์เล็กที่ลุมพินีนี่นะครับถ้าจำกันได้ แล้วก็ เพิ่งจะมีข่าวว่ามาป่วยอยู่ที่บ้านเรานะครับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลบ้านเราเนี่ยครับ มีอาการของโรคหัวใจครับมาพักรักษาตัวอยู่ช่วงหนึ่งครับ
He could push him into the ropes and continue to pummel him. Here they're getting broken
เอาละครับตอนนี้นี่พยายามจะเปิดเกมแล้วครับเฟเน็ก
Back into Fenech's favorite corner.
อัปเปอร์คัต ตัดลำตัว นี่แหละครับ เนลสันนี่หนีไม่ออกแล้วก็ยุ่งนะครับเฟเน็กนี่
If he doesn't do this, no
ดูครับติดตัวได้เลยครับศีรษะชนศีรษะปลายเท้าชนปลายเท้าครับ คู่ต่อสู้นี่แหม มาไม่เต็มร้อยนี่ยุ่งแน่ครับเจอมวยแบบนี้นี่แต่ว่าดูครับขณะเดียวกันเฟเน็กก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าโอ้โห เนลสันนี่ รอดักแล้วก็แม่นนะครับ ขวาล่ะครับซ้ายขวาอีกหมัดนึงเอา โดนเข้าไปหน้าหงายโดนขวาอีกหมัดนึงเฟเน็กต้องกอดครับเอาละครับโอ้โหโดนเข้าไปมีอาการครับเอาละครับเนลสันพลิกออกมา 1-2 เฟเน็กไหวไหมครับโดนอีกแล้วครับหมดยกพอดีครับโอ้โหรอดไปครับเจฟเฟเน็ก โอ้จากจะทำได้อยู่ดีๆครับกลายเป็นโดนเข้าไปมีอาการครับ เอาครับยกที่7ครับว่ากันต่อ แหมสถานการณ์ครึ่งทางที่ผ่านมาเนี่ยดูไม่ดีเลยครับเฟเน็ก ต้องดูครับว่า6 ยกหลังนี่จะตีตื้นได้มากน้อยแค่ไหนครับไล่ทันหรือเปล่าครับว่าอย่างนั้น
That's the only word you can use when you got a
เอาครับชุดนี้สวยครับเฟเน็ก แต่เนลสันเฉยๆครับ เรียกว่า ผ่านศึกเหนือเสือใต้มาระดับซื้อแปะเรียกอาจารย์นะครับอาซูมาเนลสันนี่ ไม่มีตกใจครับเอาละครับอัปเปอร์คัต โดนขวาเฟเน็กไป2หมัด เนลสันแกก็สวมหมวกกันน็อกเลยนะครับ อ้าว
He's got some glove problem.
อาเธอร์เมอร์เคนเต้แยกก่อนครับแม่ เทปพันนวมหลุดนะครับก็ไปจัดการให้เรียบร้อยครับ
Winning this bout at this point.
เอาละครับ
Now let's see if his
ชกกันต่อครับ
becomes a factor or if he can Continue this through 12.
กระแทกแยบ นี่ ชิงจังหวะเดินซะด้วยนะครับเนี่ยบีบเกมไม่ให้เฟเนกต่อยในเกมที่ตัวเองถนัดนะครับ
Jabs of Azumah Nelson. Not everyone getting in, but while he's punching,
แล้วก็เตรียมแผนมาเป็นอย่างดีครับเนลสัน
like before, a cobra, and keeps getting punched in the face.
หมดลงไปแหมเฟเนกรัว1 2 3มาไม่โดนอีก นี่ครับเดินเบียดเลยครับเนลสันอัปเปอร์คัต บวกกัน กระแทกแยบแล้วฮุกซ้ายครับ
See that? Two light jabs by Azumah and a hard hook to his ear of Fenech.
ว่าที่จริงๆแล้วเนี่ยพอเข้าวงในกันจริงๆนี่ซึ่ง หลายคนคาดหมายว่าจะเป็น อาวุธเด็ดของเฟเนกนี่เอาเข้าจริงก็แหม ยังไม่ชัดเจนด้วยซ้ำไปนะครับ ขณะที่อยู่วงนอกกันเนี่ยโอ้โหเป็นของเนลสันเต็มๆเลยครับ
That June 28th draw with Azumah Nelson.
เอาละครับเอาละครับเฟเนก1 2 3สวยครับ แหมเสียงแฟนมวยออสซี่นี่ก็ดังขึ้นมาทันทีครับพอเฟเนกต่อยได้
Sway the judges. He's just not doing any fighting in order to give him these rounds. When he does punch, he's a mile away. He's not
กระแทกแยบ
outside. Again and again, you come to the same equation. Get away from the middle of the ring and get on the ropes, Jeff, and he's not doing it.
เอาละครับ เนลสันฮุกซ้ายสั้นๆไป ต้องระวังนะครับเฟเนกนี่ พอเฟเนกแยบซ้ายนี่กาดขวามักจะตกนะครับฮุกซ้ายเนลสันนี่มักจะมาครับ ยิงขวาสวยครับหมัดนี้เฟเนก เนลสันเฉยๆครับมา กระแทกแยบ เอาละครับฮุกซ้ายสวย1 2 3 1 2 3นะครับเฟเนก อัปเปอร์คัต บอกเข้าเชือกนี่เนลสันก็โต้ได้สวยๆนะครับ เฟเนกนี่จะเบียดให้หมดแรงนี่เนลสันไม่มีทีท่านะโหยเลยครับหมดยก ยกที่8ครับว่ากันต่อ ต้องบอกกันไว้ตรงนี้สักนิดครับว่ามวยคู่นี้กำหนด12ยกนะครับแต่ว่า ยก9 10 11 12ไม่มีครับจบที่ยกนี้ครับ จบอย่างไรดูกันครับ ติดตามกันครับมวยคู่นี้นี่มา
Back, he gets stung.
จบแบบ
Gun shy.
เรียกว่าก็หลายคนเกินความคาดหมายนะครับ
Strength, that same joy of fighting.
นิตยสารเดอะริงนี่ยกย่องให้เป็น
That Azumah Nelson
แมตช์ไฟพลิกล็อกแห่งปีของปี 1992 ด้วยนะครับไฟนี้นี่ ต้องดูครับว่าพลิกล็อกอย่างไรครับอ้าวแล้วครับเฟเนก ไล่เข้ามุมแล้วครับตอนนี้ อัปเปอร์คัต แฟนมวยออสซี่ก็เชียร์เฟเนกกันใหญ่ครับพยายามจะกระตุ้นครับเอาแล้วครับก็เข้าเชือกได้แล้วด้วยเฟเนกพยายามจะรัวครับ
Watch closely the hard work of the uppercuts here.
ตัดล่าง อัปเปอร์คัต ฮุกซ้าย
Good hook by Azumah. Just an
เอาแล้วครับหัวสุนไปหน่อยครับเนล
outrageous number of punches by Fenech.
สัน
Most of them not landing, but some are building up points.
เฟเนก เบียดเลยครับไม่ออกแล้วครับ อยู่ตรงนี้แหละครับ
And Fenech just mauling and brawling, trying to stay on top of Azumah Nelson.
อัปเปอร์คัต อัปเปอร์คัต เอาแล้วครับนี่แหละ ครับต่อยกัน
But it doesn't seem to faze Nelson.
ใกล้ๆอย่างนี้แหละครับ เรียกว่าเป็นเกม ของเฟเนกเลยครับ
It looks like Nelson's trapped in the corner, but he is unleashing punches. He's setting a trap. He's not trapped.
โดด
He can move out of there when he wants to.
เอาละครับ เนลสันแต่เนลสันนี่มีฮุกซ้ายนะครับต้องระวังให้ดีครับเฟเนก
Absolutely. Remember, the end of
นี่ครับ ขวาตกนี่ฮุกซ้ายเนลสันนี่อันเดียวครับควางมา
round 6, he almost knocked out Fenech right in that same corner.
เลยครับ
Look at
อัปเปอร์คัต
Fenech's right side of the face is completely open. See it?
นี่ครับ
Completely open for a hook.
ขวานี่ไม่ได้ทัดคางไม่ได้ทัด หูเอาไว้นะครับ
Perhaps Nelson just waiting for the right moment.
เพราะฉะนั้นนี่แหมดูฮุกซ้ายครับ นี่อยู่ตรงนี้มาพักใหญ่ๆเลยก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับเนลสัน
The infighting rages on. And that's exactly what Fenech wanted.
เฟเนก อัปเปอร์คัตโดนฮุกซ้ายครับโอ้นี่แหละครับเต็มๆเอาแล้วครับ
There
เอียงขวาหล่นจนได้ครับเอาครับนับที่3ครับเฟเนก
He was just waiting
โอ้ลุกขึ้นมาดูครับตายังลอยอยู่เลยครับ
Side of the face was so open,
อาเธอร์มาเกเต้นับครับเอาแล้วครับโอ้โหดูสภาพ
he did.
ยัง
Azumah Nelson
ดูไม่น่าไหวแล้วครับเนลสันรัว แยกแล้วครับโอ้เรียบร้อยครับ อาเธอร์มาเกเต้ยุติการชกครับในยกที่ 8 เป็นว่าอาซูมาเนลสันครับโอ้บุกมาป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกถึงออสเตรเลียเลยครับถึงถิ่นเลยครับเอาชนะ
They threw in the towel and it was
TKO เจฟเฟเนกในยกที่8ครับ
Some of the corner people getting into it.
นี่แหละครับที่นิตยสารเดอะริงครับ บอกว่าเป็นไฟพลิกล็อกแห่งปีเลยครับเพราะว่าก่อนชกนี่เฟเนกได้รับการวางตัวเป็นต่อพอสมควรเลยนะครับ
Azumah Nelson throwing the towel.
อย่างที่เรียนไปนะครับว่าแหม หนุ่มแน่นกว่าครับแล้วก็ชกในบ้านด้วยครับไฟแรกที่เจอกันก็ทำได้ดีกว่าดูภาพช้าครับ โดนฮุกซ้าย2
There's that heavy left by Azumah Nelson, followed up by the right.
หมัด ฮุก ซ้ายหมัดแรกนี่แหละครับ
And that is all it took.
เรียกว่าเป็นหมัดที่ ทำ
A stunned Jeff Fenech
ร้ายของเฟเนกอย่างแท้จริงเลยครับ 2 หมัดหลังนี่โดนไม่ค่อยจะเต็ม
trying to get up.
เท่าไหร่ด้วยซ้ำครับ
And then the towel came, and you saw Arthur Mercante starting the count.
ดูครับยืนขึ้นมานี่ตา ไม่จับโฟกัสเลย
And then I believe he saw over his shoulder, as Ferdy Pacheco did.
ครับเฟเนก
I was watching the fight, but Ferdy saw the towel come flying in from the Fenech corner.
นี่ครับ แล้วก็ จริงๆนี่มีทีมงานของเฟเนกนี่ขึ้นมาแล้วจะโยนผ้า แล้วนะครับ
It'll be coming up in just a couple of seconds.
นี่ครับแต่ว่าอาเธอร์เมเกนเต้ ก็
And you can see it from here as Johnny Lewis jumps into the ring, and
ให้ชกต่อแต่ว่าก็ขวางในที่สุดแล้วครับว่าเฟ เนกไม่อยู่ในสภาพแล้วครับ
he said that was it. He didn't want to see his man take any more punishment.
เอาละครับ ก็ เป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมของอาซูมาเนล สันครับอย่าง
So now they meet in the ring.
ที่เรียนครับว่าคู่นี้ชกกันไฟท์
Azumah Nelson,
3ในปี 2008 ก็เป็นเฟเนกชนะคะแนนไปนะครับ
the champion.
20 seconds.
ก็ถือเท่ากับว่าชนะคนละไฟแล้วก็เสมออีกหนึ่งไฟครับ คู่นี้ครับเจอกัน3ไฟนะครับ และนี่ก็คือไฟต์คลาสสิกประจำสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่มวยโลกแห่งความทรงจำ คู่ไหนนะครับโปรดติดตามนะครับหรือว่าอยากชมคู่ไหนแนะนำกันเข้ามาได้ครับ สัปดาห์นี้ ไฟต์คลาสสิกทางเพจกีฬาเดลินิวหมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
It was his fight just about all the way.